โรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อที่พบได้บ่อยในเด็กเล็กเกิดจากการติดเชื้อไวรัส โดยมีอาการสำคัญได้แก่มีไข้สูงมีผื่นแดง หรือแผลในปากมีตุ่มน้ำใสขึ้นตามฝ่ามือฝ่าเท้า มักมีอาการเบื่ออาหาร การป้องกันโรคมือเท้าปากสามารถทำได้โดยหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดอย่างสม่ำเสมอทำความสะอาดของเล่นและอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันหลีกเลี่ยงการใช้แก้วน้ำช้อนส้อม หรือสิ่งของส่วนตัวร่วมกันหากพบเด็ก มีอาการควรรีบพาไปพบแพทย์และให้หยุดเรียนทันที วันหนึ่งคุณครูได้รับการแจ้งจากผู้ปกครองว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 หลายคนมีอาการติดเชื้อโรคมือเท้าปาก เมื่อได้รับข้อมูลดังกล่าวครูจึงรีบรายงานสถานการณ์ไปยังผู้อำนวยการโรงเรียน ครูฝ่ายวิชาการได้จัดทำหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการให้นักเรียนหยุดเรียน พร้อมทั้งดำเนินการประชาสัมพันธ์ไปยังครูนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนให้ทราบ คณะครูยังได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ป่วย เพื่อให้กำลังใจ ขณะเดียวกันครูทุกคนได้ทำความสะอาดห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้ของเล่นรวมถึงอุปกรณ์การเรียนการสอนทุกชนิด ด้วยการสื่อสารที่รวดเร็วการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและความร่วมมือจากทุกฝ่ายโรงเรียนหนองแวงเหนือ จึงสามารถรับมือกับสถานการณ์โรคมือเท้าปากได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงมุ่งมั่นสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและอบอุ่นสำหรับนักเรียนทุกคน